มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมขึ้นราคาน้ำมันดีเซลอีกแล้วนะคะ ความคืบหน้ากำหนดการราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล ตั้งแต่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปภายหลังครบรอบกำหนดกรอบราคาไม่เกิน 33 บาทต่อลิตร ตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่กำหนดให้ตรึงราคา ขายปลีกตั้งแต่ 20 เมษายนถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ โดยมีแนวโน้มว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง จะมีการพิจารณาแนวทางการปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลแบบทยอยขึ้น กรอบ 1 บาทต่อลิตรทำให้ราคาปลายทางไปแตะที่ระดับไม่เกิน 34 บาทต่อลิตรค่ะ เพื่อรักษาสภาพคล่องให้กับกองทุนน้ำมันที่ปัจจุบัน ฐานะณวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาติดลบ 111,595 ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ 63,944 ล้านบาท แล้วก็บัญชีก๊าซหุงต้มหรือ LPG ติดลบ 47,651 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้ปัจจุบันราคาน้ำมันตลาดโลกนะคะ ยังมีความผันผวนที่สูง แม้ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแนวโน้มลดลงเล็กน้อยจากกองทุนน้ำมัน และมีรายงานจากกระทรวงพาณิชย์ว่าจะติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าอย่างใกล้ชิดนะคะ สินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพทั้งหมด 18 หมวด แล้วก็สินค้าอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ เพราะว่าราคาน้ำมันดีเซลเป็นต้นทุนการขนส่ง และต้นทุนการขนส่งก็เป็นหนึ่งในต้นทุนของสินค้าด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหากว่ารายได้แบกรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ไหว หากจะขอปรับขึ้นราคาก็จะพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรมสำหรับสินค้าทั้ง 18 หมวดได้แก่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หมวดอาหารสด ไข่ไก่ เนื้อสัตว์ อาหารกระป๋อง ข้าวสารถุง ซอสปรุงรส น้ำมันพืช น้ำอัดลม นม และผลิตภัณฑ์จากนม เครื่องใช้ไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์ซักล้าง ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง อาหารสัตว์ เหล็ก ปูนซีเมนต์ กระดาษ ยาเวชภัณฑ์ และบริการทางการแพทย์ และบริการผ่านห้างค้าปลีกและส่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ